สวัสดีจ้า แม่น้องข้าวหอมจ้า ช่อง Nhongpong Channel จ้า มื้อนี้พามาเลาะเห็ดละโงกจ้า มาเลาะเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะจ้าเนาะ เข้ามาครั้งแรกเข้ามานี่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆพอดีพอดี มาพ้อไข่หนึ่งพอดีจ้า มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ไข่บักใหญ่หนึ่งจ้าพี่น้อง ย่างมาเบิ่งจ้า ได้ไข่หนึ่งพอดีจ้าพี่น้อง ไข่หนึ่งพอดีเนาะจ้าเนาะ ไข่บักใหญ่หนึ่งจ้า นี่เห็ดละโงกขาวเด้อจ้าเด้อ อุ้ยไข่ใหญ่หลายจ้าพี่น้องเบิ่งแหน่จ้า ไข่บักใหญ่หนึ่งเนาะจ้าเนาะ ไปไปเลาะอีกจ้า เบิ่งว่าสิได้บ่ อ่าได้หนึ่งไข่ละจ้า เห็ดละโงกขาวจ้า เห็ดละโงกขาวจ้า พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง อันเห็ดละโงกแดงจ้า มันบานมาจ้า มาเก็บนำกันเด้อจ้าเด้อย่างมาพอดีมาพ้อพอดีจ้า มันบานสามอันค่ะอยู่นี่ สามอัน ละโงกแดง สาม สามอันมันบานแล้วจ้า จ้าหนึ่ง อันหนึ่งอันนี้จ้ะเนาะ แล้วก็อยู่นี่มีอีกสองจ้า มันบาน สามบานจ้า
บานเก่าเนาะจ้ะ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีแต่ถ้าช่วงใดมันหลาย
จ้า จ้า
บานเราก็เอาไว้เป็นเชื้อจ้ะ เราก็บ่ได้เอา
จ้า จ้า
ไปจ้ะ ไปลุ้นต่อไปว่าสิได้พอแกงบ่มื้อ่นี้
ได้บ
เดี๋ยวตามแม่น้องข้าวหอมไปนำเลยเด้อจ้ะ
จ้าพี่น้อง อันเห็ดละโงกบ่ได้จ้า ได้เห็ดดิน เห็ดดินดอกหนึ่งจ้า มาเบิ่งมา
เฮ็ดหยังก็เอาเนาะจ้ะ
จ้า
ว่าแต่พอได้แกง
นี่เห็ดดินดอกหนึ่ง นี่จ้า ทั้งบ้านเอิ้นเห็ดดินเด้อจ้า กินได้คือกันจ้า
เก็บไปเรื่อยๆเนาะ
จ้า
เอาตืมกันไป เดี๋ยวเราก็ได้พอแกง ก็สิเลาะไปเบิ่งเรื่อยๆนี่จ้ะล่ะจ้า กับ
มาจ้า มา มาเลาะเบิ่งนำกันจ้า พี่น้อง
จ้า มาลุ้นกันว่าเราสิได้ส่ำใดเนาะจ้ามื้อนี้ ปะ ไปนำกันจ้า นี่ละจ้า
พี่น้องได้ไข่จ้า ไข่เห็ดละโงกจ้า ไข่เห็ดละโงกขาวมันกำลังพ่นจ้า กำลังพ่นดินเด้อจ้าเด้อ ไข่เห็ดละโงกขาวจ้า กำลังพ่นดิน มันกำลังพ่นออกมาจ้า เอาจ้ะไปอีกเพื่อได้อีก
แม่น้องข้าวหอม ตากล้องเห็นแล้วอั่นไข่หนึ่งจ้ะแม่น้องข้าวหอมมาทางพี่ เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวสิให้แม่น้องข้าวหอม
โอ้เห็นแล้วจ้ะหมู่เดียวกัน
เปิดให้อั่น
ให้พี่น้องเบิ่งนะจ้ะเด้อได้อีกไข่หนึ่งนะจ้ะพี่น้องเด้ออืม
นี่จ้ะ
เห็นบ่
เดี๋ยวเด้อจ้ะเดี๋ยวสิซูมให้ให้พี่น้องเบิ่งแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเพราะว่ามันไข่บ่ใหญ่อะนะจ้ะเราก็ต้องซูม โอเค
สองไข่ติดกัน
สองไข่บ่ตอนแรก
จ้าสองไข่จ้ะติดกันค่ะ
ตากล้องเห็นแค่ไข่เดียว
จ้ะพี่น้องสองไข่จ้าจ้า
นี่ล่ะจ้ะ ได้อีกจักห้าหกไข่ก็พอแกงแล้วล่ะจ้ะ
จ้า
แกงกินตอนสวยนี่ล่ะจ้ะเพราะว่าพากันมาแต่เช้าเนาะเดี๋ยวยังรอเบิ่งอีกจ้ะ
น้องเห็นอีกแล้วจ้าไข่จ้าไข่เห็ดละโงกขาวแล้วจ้าเนาะมาเก็บนำกันจ้าไข่ไข่หนึ่งจ้า
เห็ดเพิ่งออกเนาะจ้ะก็เลยได้หม้องละไข่หม้องละสองไข่
จ้า ค่ะ
เพราะว่าได้ข่าวว่าเขาเจ้าได้มื้อวานนี้ก็เลยลองมาเลาะเบิ่งนะจ้ะก็เก็บไปนำก็ลุ้นไปนำล่ะจ้ะว่าสิได้พออั่นอ๋อพอแกงบ่
โอ้ไข่ใหญ่อยู่จ้าไข่ใหญ่เติบอยู่จ้า
ก็นี่ล่ะจ้ะ เนาะถ้าไข่ใหญ่แบบนี้
จ้าเห็ดละโงกขาวจ้าไข่มันนะจ้าเด้อ
หกเจ็ดไข่เราก็ได้พอแกงแล้วเดะนี่
จ้า
ลุ้นเบิ่งจ้ะ
ลุ้นเบิ่งว่าสิได้อีกบ่จ้าได้หม้องละไข่
ถ้า ถ้ามันออกหลายมันก็สิเห็นเป็นหมู่ใหญ่อยู่จ้ะแต่นี่มันเพิ่งออกได้ข่าวซื่อๆก็เลยพากันมาก็เลยเป็นแค่หม้องละไข่ไปจั่งซั้นนั่นล่ะจ้ะ
โอ้เฮ็ดดินพี่น้องเฮ็ดดินมาเฮ็ดดินเฮ็ดดินดอกหนึ่งจ้า
เก็บเห็ดดินไปก่อนเนาะจ้ะก่อนสิพ้อเห็ดละโงก
จ้า น่ะเฮ็ดดินเด้อค่ะเด้อ
เอาไปรวมกันเบิดซุเห็ดเราก็
น่ะเฮ็ดดินดอกหนึ่งจ้า
ได้พอแกงดอกจ้ะ
โอ้ดอกใหญ่อยู่จ้ะดอกใหญ่อยู่แข็งอยู่จ้ะอืมแล้วก็
อืมดอกแข็งอยู่เนาะ เฮ็ดหยังซั้น
บานอันหนึ่งจ้าบานอันหนึ่งอยู่แจนี่บานสีแดง
โอ้ บ่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวแม่น้องข้าวหอม
บ่งามเลยจ้ะบานสีแดง
ถ้าเป็นเห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกแดงมันสิดอกบ่ใหญ่คือเห็ดละโงกขาวเนาะ
อืม จ้าโอ้ย
บานขาวแล้วจ้าพี่น้อง
อืมจ้าหาอึดหายากจ้ะพี่น้องเอ้ย
ไปจ้าไปลุ้นกันอีกจ้าว่าสิได้บ่ ย่างเลาะไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง เห็ด เพิ่งออกมันก็เลยบ่หลาย
อืม เห็ดละโงกขาวจ้า
ก็โดนๆจั่งเห็นดอกหนึ่งเนาะ
จ้าขาวบานจ้าพี่น้อง
บ่ อ่ะแม่น้องข้าวหอมพ้ออีกแล้วจ้ะ
จ้า
เดี๋ยวเด้อจ้ะ
ขาวบานเนื้องาม
มีแต่บานแบบ
อันนึงจ้า
แบบว่าที่เขาเจ้าบ่เอาแล้วจั่งซี้นะจ้ะแต่เราก็ต้องเอาเนาะ
<laughs> ในบานหนึ่งจ้าพี่น้องบานขาว
เพราะว่าอั่น เราได้มาหาแล้ว
จ้า
ก็ให้พอแกงซะเนาะเดี๋ยวไปแกงตอนสวยนี่จ้ะ
จ้า อ่า ผักติ๋วก็งามงามอยู่ได้ผักติ๋วก็นะ
ใช้ผักติ้วต้นไหน
อืม อยู่ตรง ผักติ๋วพี่น้อง เดี๋ยวผักติ๋วไปใส่แกงเห็ดยามน่ะนะ ผักติ๋วพี่น้องเอ้ย ยอดผักติ๋ว บ้านเฮาเอิ้นผักติ๋วเด้อจ้ะเด้อ ยอดอ่อนๆจ้ะเอาแต่ยอดอ่อนๆไว้นะจ้ะ ยอดอ่อนๆไว้ถ้าจะแกงจ้ะ นี่จ้ะ บ้านเฮาเอิ้นผักติ๋วเด้อจ้ะเนาะ
นี่ละจ้าพ้ออีกแล้วจ้าสองดอก
อ่าจุดนั้น
ก็ห่างๆเนาะจั่งเห็นเทื่อหนึ่งหม้องละดอกสองดอก
จ้า อ่าได้อีกสองจ้าได้อีกสองจุ่ม สองจุ่มจ้า
เอาตืมกันไปจ้าหม้องละดอกสองดอก
จ้า ดอกนึงนะจ้าข้างในนี่เนาะ มีบ่ทางนี้ค่ะมีจ้ะมี โอเคจ้าได้อีกสองแล้วจ้าพี่น้องเนาะได้อีกสองจ้า
จ้าเอาตืมกันไปพี่น้อง
ได้อีกสองจ้าพี่น้อง
จ้ะจ้าหา หากันต่อ
ลุ้นกันต่อเด้อจ้าว่าสิได้อีกบ่ พ่อแม่พี่น้องอั่น มื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้าได้บ่หลายก็ได้หน่อไม้โจดนำจ้า หน่อไม้โจดหน่อใหญ่ๆจ้ะมีหน่อไม้โจดได้บ่หลายจ้าได้พอแกงหน่อย มีหน่อไม้โจดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ได้หน่อไม้โจดจ้าหน่อไม้โจดก็ได้บ่แท้มีแต่หน่อใหญ่ๆจ้า
โอ้หน่อไม้จดได้พอต้มกินกับป่นอยู่ตั่วนี่
อันได้บ่หลายเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้เนาะเพราะว่าอั่น ได้ได้ได้พออ๋อน้อยจ้า ได้พออ๋อน้อยซ้ำซ้ำนี่ล่ะจ้า มีไข่มันมีจูมนำจ้า อืม ได้บ่หลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ได้ซ้ำเห็นนี่ล่ะจ้ะ ได้ซ้ำเห็นนี่ล่ะ ก็สำหรับมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องก็ อันไว้เท่านี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ อันอย่าลืมติดตามแม่น้องหอมเนาะอ่าช่อง Nhongpong Channel เด้อจ้าเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขุสุคนเด้อจ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า